สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยครับท่านโดยวันนี้ก็มีสถานการณ์ร้อนระอุหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมประเดประดังเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวทั้งเรื่องของหมออ้ำก็ได้ออกมาซัดสลิมนะครับท่านเดี๋ยวจะมาแถลงอีกทีส่วนตอนนี้ศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุหรือว่าเอลวิสนั้นที่เป็นสสซึ่งเคยท้าไขว้กับพลเอกประยุทธ์ของผมกลางสภามาแล้วนั้นก็ได้ออกมาครับท่านโดยแฉเพื่อไทยศรัณย์วุฒิอึดอัดหวานอมขมกลืนกับผู้มีอำนาจใหม่ในพรรคเพื่อไทยแล้วก็เห็นใจทักษิณถูกโหนเผยมีนักการเมืองขาใหญ่แล้วก็พรรคยักษ์ดีนเข้าพรรคทุกพรรคนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าจับตามองกันเลยทีเดียวส่วนอันนี้มันปากเต้มงคลกิจแย่ฐานประยุทธ์คิดว่ามีคนไทยกี่คนกันที่รักท่านจริงแล้วก็ขาสั่นบอกอย่าโกรธจนจะส่งลูกน้องมานั้นอย่าเพิ่งส่งมาอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวสำหรับส่งมาขู่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมส่วนท่านใดที่ทำประกันสังคมแล้วตอนนี้หากท่านหลงเข้ามาฟังนั้นท่านอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงขนาดหนักก็ได้นะครับท่านถ้าเกิดท่านได้ยินข่าวนี้โดยตอนนี้สถานการณ์ของวัคซีนนั้นถ้าเกิดจะฉีดให้ครบหนึ่งร้อยล้านโดสในสิ้นปีนี้จะต้องฉีดวันละ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน โดสต่อวันครับท่านแต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแล้วหลังจากที่ประกันสังคมตอนนี้ก็ออกมายกเลิกคิวฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วก็เลื่อนไปเป็น ยี่สิบแปด มิถุนายนด้านสุชาตินะครับท่านไม่รู้ว่าจะชมกลิ่นหรือว่าจะชมอะไรนั้นก็สุดแท้แต่รัฐมนตรีแรงงานนี้ก็บอกว่ายันไม่เกี่ยวกับวัคซีนไม่เพียงพอโดยข้ออ้างที่เขาได้ออกมาใช้นั้นก็คือว่าปรับปรุงสถานที่อะไรประมาณนี้ครับท่านก็เป็นที่อุบาทอปีหรือเปล่านั้นก็อย่าไปพูดแบบนั้นมันไม่มีในข่าวนะครับท่านผมแค่พูดให้ฟังว่าอย่าไปพูดแบบนี้แต่ที่แน่ๆตอนนี้ประกันสังคมทั้งหลายแหละท่านอาจจะยิ้มไม่ออกแล้วโดยสำนักงานประกันสังคมได้มีการส่งหนังสือแจ้งเวียนไปยังสถานประกอบการในเขตกรุงเทพมหานครที่ประสงค์ให้ผู้ประกันตนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ตามนัดว่าจะขอฉีดวัคซีนในวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วแล้วก็เพื่อปิดปรับปรุงระบบชั่วคราวและจะเปิดใหม่อีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้นั้นก็เพิ่ง สิบเอ็ด มิถุนายนนั้นฉะนั้นท่านจงรักษาสุขภาพร่างกายไว้ก่อนที่โควิดจะงาบท่านไปแดกหัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมโดยก็ไม่ได้การมีการได้ออกมาปัดครับท่านโดยจะปิดปรับปรุงระบบอะไรสักอย่างนี้โดยผู้ประกันตนมสามสิบสามในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ทั้ง สี่สิบห้า ศูนย์ในวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ยืนยันไม่ใช่ปัญหาวัคซีนไม่เพียงพอแต่ข้อมูลจากบริษัทเอกชนมีความสับสนนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่ทราบว่าบริษัทวัคซีนสับสนหรือว่าไอ้นี้มันพูดแล้วทำให้เราสับสนนั้นตอนนี้ก็ยังมีไม่ได้มีการออกมาแก้ข่าวแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าจับตามองหรือจะไม่จับตามองแล้วก็ข้ามไปก่อนส่วนแต่เดี๋ยวจะมาพบกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เจ้าของวลีเฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษซึ่งผมก็กูจะยืนขึ้นดีไหมวะเนี่ยหลังจากที่ได้ยินคำนี้ก็สะดุ้งไปเล็กน้อยครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้มาที่ตรงนี้กันก่อนโดยหมออ้ำอีลาวัฒน์ก็ได้ออกมาโพสต์โดยแฮชแท็กยุคจำนำข้าวพวกออกมาเป่านกหวีดดิ้นกันชนิดทนไม่ได้ที่เห็นชาวนาพี่น้องเกษตรกรจะได้ลืมตาอ้าปากเลยออกมาทำสารพัดสารเพปิดธนาคารปิดเมืองช็อตดาวกรุงเทพบ้าบอคอแตกนั้นนะครับท่านผู้ชม มาถึงยุคนี้หลังจากได้เห็นการผ่านงบในสภาพวกยกมือสนับสนุนกันหน้าสลอนห้าแสนล้านบอกได้คำเดียวเลยว่าขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ยุคจำนำชาติครับท่านเอาเลยเว้ยตอนนี้รู้สึกว่าจะได้เปลี่ยนผ่านจากจำนำข้าวมาเป็นจำนำชาติกันแล้วนะครับท่านโดยขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ยุคจำนำชาติอย่างเป็นทางการปีดปีดปีดก็เป็นการ ล้อเลียนพวกนกหวีดต่างๆนานานั้นก็ต้องติดตามต่อไปส่วนดันลั่นของเรื่องซักเอ้ยอะไรวะเซ็กทอยนะครับท่านผู้ชมโอยมาตะกุกตะกักไปนี้รู้สึกว่าตอนนี้สิระของผมนั้นจะพยายามที่จะทำให้มันถูกอยู่แต่หมออ้ำก็ได้บอกควรเอาเวลาไปใส่ใจประเทศเรื่องอวัยวะเอ่ออวัยวะเพศนั้นพวกกูดูแลเองได้นะครับท่านผู้ชมโดยบกปคบจับเพจขายจุดจุดจุดทอยเตือนซื้อมาใช้อาจเป็นอันตรายต่ออวัยวะจุดจุดๆได้นะครับท่านก็ต้องติดตามอีกทีแต่ตอนนี้ไม่ต้องติดตามแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผ่านเวลามาอย่างเนิ่นนานเหลือเกินหรือไม่นั้นไม่แน่ใจแล้วก็พลเอกประยุทธ์นั้นอาจจะเอาข่าวนี้มากบข่าวงบประมาณในสภาหรือเปล่าตามที่ประชาชนทั้งหลายชอบบอกนั้นก็ไม่อาจแน่ใจ แต่ที่แน่ใจตอนนี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ครับท่านได้ออกมาซัดสิจ้าณภูเก็ตเอ้ไม่ใช่จอมอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ทำการพานายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลผู้ต้องหาคดีจุดๆน้องชมพู่นั้นโดยอันนี้เสรีพิศุทธ์ฟาดแรงสิระพาผู้ต้องหามาแถลงแล้วก็ย้อนประยุทธ์เหมือนด่าตัวเองไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาต้องติดตามฟังข่าวครับท่านก็ต้องสวัสดีท่านทั้งหลายอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมวันนี้มาแค่สั้นๆเท่านั้นก็ทนฟังเอาหน่อยโดยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ครับท่านจวกสิจ้าเอาแล้วเว้ยพาผู้ต้องหามาแถลงชี้เป็นประธานกรรมาธิการกฎหมายเพราะนายตอบแทนให้แล้วก็ย้อนประยุทธ์ด่าสิระเหมือนด่าตัวเองอุ้ยอะไรกันเนี่ยอยากจะเดินไปบอกแต่ไม่ไหวเดินแล้วอ่าก็ไปที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยพลตำรวจเอกเสรีได้ออกไม่ใช่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้ออกมาแถลงเรียนบอกอ่าในฐานะที่เป็นคณะกรรมการประธานกมธ.ป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบกล่าวถึงกรณีที่นายสิระเจนจาคะครับท่านผู้ซึ่งประชาชนหลายนั้นบอกว่าจะไปเกาะซีนลุงพลหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้สสกทมพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมอะไรต่างๆนานานั้นโดยพานายชัยพลวิภาหรือลุงพลอายุสี่สิบสี่ปีผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่มาแถลงข่าวที่รัฐสภานั้น ก็เสรีพิศุทธ์กล่าวว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่นำผู้ต้องหามาชี้แจงที่รัฐสภาและไม่ใช่หน้าที่ของกรรมาธิการกฎหมายแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมที่นายสิระเป็นประธานแต่นายสิระยังไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองเพราะหน้าที่ของกรรมาธิการกฎหมายมีหน้าที่ศึกษาข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับด้านนโยบายกฎหมายต่างๆนานาไม่ใช่มาเน้นเรื่องของการปฏิบัติอ่าไม่ใช่ ซึ่งการร้องเรียนว่าใครปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบเป็นเรื่องของตนซึ่งก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นั้นในฐานะที่เป็นกรรมาธิการปปชอยากถามว่าสิระเรียนอะไรมาทำไมมึงโง่มากวะไอ้ไม่ใช่ไม่มีไม่มีอยากถามว่านายสิระเรียนอะไรมาเพราะทราบว่าจบคณะศิลปศาสตร์ด้านการบริหารจัดการมหาวิทยาลัยเกิกนะครับท่านผู้ชมซึ่งประชาชนก็บอกว่าเกลิกนั้นไม่ใช่แต่อย่างใดผมก็อาจจะเกิกอาจจะผิดแล้วแต่มีการตอบแทนให้เป็นประธานกรรมาธิการกฎหมายแล้วจะรู้เรื่องอะไรโอ้ยประโยคนี้เหมือนกับว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นั้นบอกว่าสิระของผมนั้นเป็นบุคคลที่กลวงนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าตรงไหนกลวงเหมือนกันโดยสิระฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มเว้ยเฮ้ยฟังข่าวต่อโดยสิระเป็นกรรมาธิการกฎหมายนำผู้ต้องหามาแถลงที่รัฐสภาจนถูกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาไม่ใช่กลาโหมโอ้ยตาฝาดเว้ยตำหนิแล้วก็ต้องถามประยุทธ์ด้วยว่าแล้วใครเป็นคนตั้งซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและประยุทธ์ตอบแทนนายสิระให้เป็นกรรมาธิการกฎหมายเพราะตอนนั้นตนเคยสอบประยุทธ์เรื่องถวายสัตย์ไม่ครบและได้ มีการส่งบรรดาตัวป่วนนะครับท่านผู้ชมจากนั้นมีการส่งสิระปรินาไกรคบไกรคุปอะไรสักอย่างแล้วก็ไพบูลย์ครับท่านผู้น้อมนำเออนึกขึ้นได้ยังไม่ได้โอนค่าขูดหินปูนไปเลยเว้ยเฮ้ยไอ้ไพบูลย์ก็ต้องขออภัยมวยด้วยช่วงนี้เศรษฐกิจดีแต่ไม่มีจะแดกฉะนั้นแนะนำให้ไปขูดหินปูนก่อนหรือเปล่าก็ไม่ได้มีเขียนในข่าวนะครับท่านผู้ชมโดยได้ส่งสาม ดาวรุ่งพุ่งสู่เมนนี้จากพลังประชารัฐมาป่วนตนทุกวันแล้วก็ประยุทธ์ไม่รับผิดชอบตัวเองเมื่อตั้งเขาเข้ามาแล้วก็ไปด่าเขาทำไมไม่ใช่แค่เพียงประยุทธ์ยังตั้งคนค้ายาเสพติดติดคุกอยู่ต่างประเทศมาเป็นรัฐมนตรีอีกผลมาจากตัวประยุทธ์ทั้งนั้นอย่าโทษคนอื่นเลยไปด่าสิระก็เท่ากับด่าตัวเองประยุทธ์ไม่รู้หรือว่านายสิระก็เคยถูกจำคุกมาก่อนนะครับท่านผู้ชมอันที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ของผมนั้นบอกมาว่าเฮ้ยนั่งลงเอ้ยไม่ใช่บอกว่านายสิระก็เคยถูกจำคุกมาก่อนซึ่งการที่นายสิระทำแบบนี้ไม่รู้ถูกกฎหมายหรือไม่รู้หน้าที่เมื่อมีการยื่นร้องเรียนอะไรมาต่างๆนานาตัวเองไม่ได้มีหน้าที่ไปตรวจสอบก็ควรส่งเรื่องไปให้กรรมาธิการที่มีหน่วยหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่ใช่ว่ารับเรื่องไปแล้วมาแถลงข่าวเพราะชอบเป็นข่าวแล้วตอนนี้ก็มีปัญหากับหลายคนจนถูกเขาฟ้องทั่วไปหมดนะครับท่านมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ของผมกล่าวครับท่านก็ต้องโชว์ก่อนว่าเป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะหาว่าปลุกปั่นปั้น fake news นั้นก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีแล้วก็ต้องจับตามองหรือจะไม่จับตามองนะก็ let it be ไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆปัญหาของ การมันปากนี้หลังจากที่เต้มงคลกิจหรือว่าเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดสสเศษคนเอ้ไม่ใช่สสที่ได้เข้ามาเป็นพรรคเล็กนะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกว่าเป็นพรรคลิงนั้นก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันแต่อันนี้สิระเอ้ไม่ใช่กูไปหลงกับสิระได้ไงวะมันปากเอาแล้วเว้ยเต้มงคลกิจแย่ถามประยุทธ์คิดว่ามีคนไทยรักจริงกี่คนแล้วก็ขาสั่นบอกว่าอย่าโกรธแล้วก็ส่งลูกน้องมาขู่นะก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยบอกว่าอย่าเพิ่งโกรธให้ใช้สติอะไรประมาณนี้โดยก่อนหน้านี้ช่วงคุยยามวันที่มีการฉีดพลก เงินกู้นั้นซึ่งมาจากกระดาษห้าแผ่นนั้นก็โดนพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นตำหนิสสก้าวไกลซึ่งก็คือคุณณัชชาว่าทำไมมาฉีกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่าฉีกอันนี้ผิดแต่ว่าฉีกรัฐธรรมนูญนั้นผิดหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่เกี่ยวกับข่าวอย่ามาพูดแบบนี้นะพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นเป็นไอดอลของผมมาอย่างชั่วนาตาปี yes no okay thank you sit down ก็ต้องจับตามองครับท่านแต่ที่แน่ๆมงคลกิจได้โพสต์ Facebook ว่าแฮชแท็กคำถามจากสสพี่เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดถึงท่านนายกลุงตู่โหมันใช้นายกลุงตู่เลยเว้ยแล้วก็แฮชแท็กใช้สมองตอบนะมึงอย่าเพิ่งใช้อ๋อไม่ใช่มึงอย่าเพิ่งไอ้นั้นไม่มีโดยคำถามจากสสพี่เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดถึงท่านนายกลุงตู่ใช้สมองตอบอย่าใช้อารมณ์จุดๆๆแล้วอย่าโกรธผมจนส่งลูกน้องมาขู่ผมนะผมกลัวท่านนายกครับท่านนายกบริหารประเทศมาสองปีเศษรอบสองท่านได้กู้เงินในอนาคตมาบริหารดังนี้หนึ่งกู้ขาดดุลงบประมาณหกสิบสาม หกสี่ หกห้า รวมสามปีกู้ขาดดุลรวม สองจุดเจ็ดสอง ล้านล้านแล้วก็โอ้ยต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมหนึ่ง สอง สามรวมกู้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  ห้าจุดเจ็ดสี่ เอ้ย ห้าจุดสี่เจ็ด ล้านล้านบาทผมสสพี่เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดขอถามตรงๆกับท่านนายกแทนประชาชนหกสิบห้าล้านคนว่าท่านจะใช้หนี้เหล่านี้อย่างไรหรือเอารายได้จากไหนไปใช้หนี้บ้างขอคำอธิบายแบบจับต้องได้จริงๆจะต้องใช้เวลากี่ปีจึงจะใช้หนี้หมดหนี้ที่สร้างขึ้นในยุคท่านคิดว่ารั่วไหลกี่เปอร์เซ็นต์โดยสุจริตแล้วก็รู้เท่าไม่ถึงการและปล่อยให้พวกพ้องทุจริตประมาณนี้ท่านคิดว่าประชาชนไทยนั้นรักท่านจริงกี่คนโดยผมรักจริงนะครับท่านรักจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ชื่นชมมันวันละเล็กน้อยถึงปานกลางก็น่าจะดีเหลือเกินแล้วสำหรับผมนี้แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับข่าวโดยมีคนรักกี่คนรังเกียจท่านกี่คนท่านคิดว่าตัวเองมีประโยชน์กับประเทศเหรอไอ้ไม่ใช่ท่านคิดว่าตัวเองมีประโยชน์กับประเทศกับประชาชนไทยหรือไม่ถ้ามีประโยชน์คืออะไรอะไรบ้างมึงบอกมานะไม่มีไม่มีอะไรบ้างท่านคิดว่าท่านจะสามารถใช้หนี้ที่ท่านก่อได้หมดก่อนตายไปหรือไม่หรือท่านจะตายก่อนแล้วก็ทิ้งหนี้สินไว้ให้กับลูกหลานเหลนโหลนใช้หนี้ต่อไปโดยที่พวกเขาไม่ได้ก่อขึ้นใช่ไหม คำถามที่ตอบไม่ง่ายและไม่ยากจนเกินไปสำหรับอัจฉริยะนายกอย่างท่านนะครับท่านผู้ชม ก็เราจะไม่จบเว้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวแล้วก็ปลอหรือว่าปัจฉิมลิขิตก็ลงท้ายมาตอบอย่างใช้สติอย่าโกรธเพราะเดี๋ยวเส้นเลือดในสมองท่านจะเลือดจะหนืดโอ้หนืดนะครับท่านผู้ชมและตัวชาด้วยความเคารพก็เป็นที่น่าจับตามองหรือจะไม่จับตามองนี่ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยวันก่อนนั้นเต้มงคลกิจก็ได้บังอาจมาต่อว่าพลเอกประยุทธ์ของผมกลางสภาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดท่านไม่อยู่เนี่ยแผ่นดินจะสูงขึ้นอะไรประมาณนี้ผมก็อยากจะเดินไปบอกท่านว่าทำไมด่ามันจังไงไม่ใช่ให้ปองดองกันไว้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าจะดองเก็บไว้เหมือนกับการปองดองซึ่งเอาไปดองไว้ก่อนส่วนปองไว้ทีหลังหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านอ๋ออันนี้เลื่อนผ่านมาเจออะไรกันดีวะเนี่ยแรงอีกเอาละเว้ยโดยภูมิใจไทยก็ได้ซัดมาดามเดียต่อนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่วันก่อนนั้นออกมาบอกว่าจากอนุทินชาญวีรกุลบอกว่าเนี่ยมันใช้ ข้อมูลปะแปะนะครับท่านผู้ชมหรือว่าก๊อปปี้แล้วก็วางประมาณนี้แต่อันนี้แรงอีกภูมิใจไทยซัดเดียววัฒนยาปมงบสาธารณสุขไม่มีใครรู้ว่าโง่หรอกหรือฉลาดถ้ายังไม่พูดเอาเอาใหม่ไม่มีใครรู้โง่หรือฉลาดถ้ายังไม่พูดนะครับท่านผู้ชมก็หมายความว่าถ้าเกิดผมจะตีความนั้นโดยถ้าเกิดถูกปากเงียบไปนั้นก็จะไม่มีประชาชนรู้ว่าโง่อะไรประมาณนี้หรือเปล่าเนี่ยก็อย่าไปว่ามาดามเดียนะโดยจะว่าหรือไม่ว่าก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจยังแรงไม่เลิกโฆษกภูมิใจไทยไล่มาดามเดียศึกษาข้อมูลก่อนอภิปรายหลังวิจารณ์งบประมาณสาธารณสุขนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ซัดไม่มีใครรู้ว่าโง่หรือฉลาดหากยังไม่พูดนั้นก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้เป็นปัญหาเรื้อราคาราคาซังมาอย่างชั่วนาตาปีแล้วสำหรับสองคนนี้นะครับท่านผู้ชมระหว่างพรรคกับเครือข่ายช่องทีวีรายหนึ่งนั้นแล้วก็เมื่อวานอนุทินชาญวีรกุลก็ได้ออกมาบอกว่าเออก่อนจะพูดนั้นต้องหาข้อมูลนะไม่ใช่เอาข้อมูลตัดแปะจากที่นู่นจากที่นี่มาแล้วก็พอเห็นไม้นั้นก็วิ่งลี่เข้าไปหาไม้นั้นอย่าไปทำแบบนี้อะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองส่วนอะไรกันอีกวะเนี่ยอนุทินไฟเขียวอ๋อไฟเขียวที่ไม่ใช่ไฟแดงในการขับรถแต่อย่างใดนั้นโดยทูตฝรั่งเศสนำเข้าวัคซีนจอห์นสันหมื่นกว่าโดสโอ้โหหมื่นกว่าโดสเอาไปพอฉีดใครว่าก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันครับท่านแต่ที่แน่ๆหลังจากที่ผมได้อ่านไปแล้วนั้นโดยสปสแจ้งเหตุเลื่อนฉีดวัคซีนโควิดไปเป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้โดยเลื่อนเพื่อปรับปรุงสำนักงานประกันสังคมเผยชูดเอ้ยศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ผู้ประกันตนจำนวน สี่สิบห้า แห่งขอหยุดบริการชั่วคราวนะครับท่านผู้ชมซึ่งถ้าจะไม่ผิดนะรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วก็จะระงับไปถึงวันที่เท่าไหร่ว่ายี่สิบเจ็ดอะไรสักอย่างหนึ่งเดือนมิถุนายนนี้อีกหลายวันกันเลยทีเดียวเพื่อปรับปรุงสถานที่และระบบให้มีประสิทธิภาพสูงสุดและพร้อมเปิดให้บริการอีกครั้งว่ายี่สิบแปดมิถุนายนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ใช่ fake news แต่อย่างใดฉะนั้นท่านทั้งหลายนั้นอย่าเพิ่งโดนโควิดง่าไปแดกหัวกระบาลในช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมไม่งั้นท่านอาจที่จะเจ็บปวดเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ก็ต้องติดตามออกไปโดยตอนนี้เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าจะทำการเลื่อนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อไปดีโดยอนุทินก็ยังยันบอกว่าวัคซีนไม่ขาดช่วงแน่นอนชี้หลังส่งวัคซีนถึงทุกจังหวัดสาธารณสุขก็หมดหน้าที่ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานนั้นก็ได้เกิดปรากฏการณ์โดนทัวร์ลงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากที่ได้ออกมาบอกเรื่องนี้ว่าปรับปรุงพื้นที่นั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยมีประชาชนบางกลุ่มแล้วก็การฉีดวัคซีนบางครั้งบางทีที่ผ่านมานั้นไปเริ่มฉีดในตลาดนัดก็ยังมีเลยนะครับท่านอันนี้ก็เป็นการแถ ไม่ใช่แถลงแต่เป็นการแถลงครับท่านส่วนมาที่เอลวิสสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้หลังจากที่ได้หายหัวกระบาลไม่ทราบว่าไปมุดหัวอยู่ที่ไหนนั้นแล้วก็ได้ออกมาแถลงเรียนบอกว่าสาเหตุที่เอลวิสตัวนี้นี้ไม่ได้มาโหวตพรกเงินกู้ห้าแสนล้านล้านนั้นห้าแสนล้านหรืออะไรสักอย่างนี้ก็เพราะว่าติดภารกิจช่วยชาวบ้านก็จึงเกิดปัญหานะครับท่านผู้ชมว่าร้อยวันพันปีนั้นมึงไม่คิดจะไปช่วยชาวบ้านเลยมาจะช่วยในช่วงนี้ซึ่งสำคัญเหลือเกินแต่อันนี้มาอีกแล้วโดยทาบทามทุกพรรคศรัณย์วุฒิเผยแจ้งวิปฝ่ายค้านแล้ว ไม่ไปลงมติเงินกู้รับอึดอัดใจการทำงานในพรรคแต่ไม่ย้ายฟากครับท่านแล้วก็บอกว่ามีการทาบทามมาทุกพรรคนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยตอนนี้รู้สึกว่าจะโดนไปสองรอบแล้วโดยรอบแรกนั้นก็รู้สึกว่าหายหัวกระบาลไปแล้วก็ไอ้รอบนู้นนั้นก็มีการอภิปรายเกินเวลาส่งผลให้รังสิมันต์โรมหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมต้องออกมาอภิปรายนอกสภานั้นก็ต้องติดตามต่อไปส่วนอันนี้แฉเพื่อไทยศรัณย์วุฒิอึดอัดหวานอมขมกลืนกับผู้มีอำนาจใหม่นะครับท่านก็ต้องโชว์ก่อนว่ามันเป็นเรื่องจริงก็ต้องติดตามอีกทีว่าไอ้พวกนี้จะเป็นอย่างไรโดยถ้าเกิดสมมติมีการอะไรไปนั้นก็อาจจะได้ใช้ คำนำหน้าว่าหรือว่านามสกุลก็ได้นะครับโดยนามสกุลก็คืองูเห่าไปอย่างชั่วนาตาปีก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยถ้าเกิดสมมติมีการเลือกตั้งครั้งใหม่อะไรนี้สำหรับพวกที่เป็นสสงูเห่านั้นซึ่งผมก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นนะครับท่านต้องจับตามองอีกทีก็จะไม่ได้มีโอกาสจะเข้ามาแล้วอีกอย่างแน่แท้กันเลยทีเดียวเพราะว่าไอ้พวกงูเห่าหลายๆตัวที่ออกไปอยู่พรรคจุดๆนั้นก็ได้เกาะเล็บตีนธนาธรเข้ามาก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรส่วนพรรคก้าวไกลก็ได้บอกวันเตะหมูเข้าปากหมาก้าวไกลยันไม่ขับสสสี่งูเห่าโหวตสวนมติพรรคนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่ากลัวจะเตะหมูเข้าปากหมาโดยหมาจะยังอ้าปากหรือว่ารองงับอยู่นั้นก็ไม่แน่ใจแต่เลื่อนผ่านมาเจออนุทินก็ลั่นบอกหนูเปล่านะปมดึงดูดสสสี่คนหรือว่าสี่ตัวไม่แน่ใจเหมือนกันที่เป็นงูเห่าแล้วก็ก้าวไกลยันถ้าได้อุดมการณ์เดียวกันก็เป็นไปได้ก็ออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปโดยได้มีการไปนั่งแสลนเสนอหน้าหาที่เซิร์งไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวสำหรับพวกงูเห่าหอกหักสากกระเบือนี้ได้มีการไปนั่งข้ามพรรคนะครับท่านทำตัวเหมือนกับไอ้หน้าสีพาสเทลเลยหน้ามันจะ ทำยากนะครับท่านผู้ชมก็จึงเป็นกระแสข่าวที่เอามาแถลงเรียนไขเบื้องต้นก่อนครับท่านผู้ฟังที่เคารพหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและเปิดกระดิ่งไว้ด้วยครับท่านจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีนะครับท่านผู้ชมมาไวไปไวกลัวท่านเบื่อขอบคุณที่ท่านทุกท่านที่มารับชมครับผม